لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เมตตาพวกเรานะครับประทานเนียมะห์ อันมากมายให้แก่พวกเรา ซึ่งความโปรดปรานที่พวกเราได้รับพี่น้อง หากว่าเราจะย้อนกลับไปนึกถึงสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย ยุคสมัยเราเนี่ยสบาย สบาย แล้วสบายมากๆและไอ้ความสบายที่เราได้รับเนี่ยพี่น้องมันทำให้เราเนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องนึกดูสมัยท่านรอซูลนะเวลาที่จะถือศีลอดเนี่ยกินอะไรพี่น้องเวลาที่ละศีลอดกินอะไรพี่น้องกินน้ำกินอินทผลัม แต่ยุคสมัยเรากินอะไรพี่น้องอาหารเนี่ยเต็มโต๊ะเลย นะครับในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยพี่น้องนึกดูเวลาที่ในมัสยิดนบีละหมาดกันแบบไหนพี่น้องละหมาดบนทราย ใช่ไหมครับพัดลมสักตัวไม่มี อย่าว่าแต่แอร์นะพัดลมสักตัวไม่มี แล้วท่านรอซูลละหมาดแบบไหนพี่น้องละหมาดจนเท้าเนี่ยบวม ละหมาดเท้าบวมท่านหญิงไอชะห์เห็นท่านรอซูล บอกท่านรอซูลต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอ ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอพี่น้องรู้ไหมท่านรอซูลตอบท่านหญิงไอชะห์ว่ายังไงอาฟะลาอากูนุอับดันชะกูรอจะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลากระนั้นหรือ จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลาบ้างไม่ได้หรือ นั่นท่านรอซูลพี่น้องได้รับขนาดนั้นแล้วยุคสมัยเราล่ะ สบาย แต่ความสบายนี่แต่พี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับมันทำให้อีมานของเราเนี่ยกับคนในยุคสมัยก่อนเนี่ยแตกต่างกันเพราะอะไรพี่น้องเพราะการอีมานของเราการอีมานของเรากับคนในยุคสมัยนั้นไม่เหมือนกันแล้วอีมานกับอะไรพี่น้องเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเนี่ยคืออัลกุรอาน อัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดอัลลอฮฺประทานกุรอานลงมาทำไมพี่น้องอัลลอฮฺประทานกุรอานลงมาให้เป็นทางนำให้เป็นความเมตตาให้เป็นสิ่งที่จะมาจำแนกระหว่างความจริงและความเท็จให้เป็นยารักษา ใช่ไหมครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เราอ่านให้เราหาความเข้าใจให้เราใคร่ครวญและตรึกตรองถึงสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานแล้วเราจะได้อะไรพี่น้องเราจะได้รับการทางนำดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จึงบอกไว้ในกุรอานว่าอย่างไงพี่น้องอัลลอฮฺบอกกิตาบุนอันซันนาฮุอิลัยกะมุบารักุน อัลลอฮฺบอกคัมภีร์อัลกุรอานนี้มุฮัมมัดเราได้ประทานลงมายังเจ้าเป็นคัมภีร์ที่มีความจำเริญ เป็นคัมภีร์ที่มีบารอกะห์ทำไมพี่น้องลิยัดดับบารูอายาติฮิเพื่อที่พวกเขาจะได้ใคร่ครวญตึกตองถึงสัญญาณที่มีอยู่ในอัลกุรอานวะลียะตะซักกะรอุลุลอัลบาบและเพื่อที่คนที่มีสติปัญญาเนี่ย จะได้รับข้อคิดจากอัลกุรอานฉะนั้นปัญหาคืออะไรพี่น้องปัญหาคือเวลาที่เราฟังอัลกุรอานแล้วเนี่ยเราได้รับในสิ่งที่ไม่เหมือนกับคนในยุคสมัยก่อนได้รับ คนที่มีอีมานเนี่ยเวลาที่เขาได้ยินอัลกุรอานเวลาที่เขาอ่านอัลกุรอานเขาจะเกิดความหวาดกลัวเขาจะมีอีมานที่เพิ่มพูนอัลลอฮ์บอกว่าวัลลซีนะอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮ์วะจิลัตกุลูบุฮุมอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นเมื่อมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุกิรัลลอฮ์เมื่อเขาถูกตักเตือนให้รำลึกถึงอัลลอฮ์วะจิลัตกุลูบุฮุมเขาจะกลัวหัวใจจะหวาดกลัวพี่น้องวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุซาดัตฮุมอีมานาแต่เมื่อมีการอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์เมื่ออัลกุรอานถูกอ่านให้พวกเขาฟังพวกเขาจะมีอีมานเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เขาได้ยินจากอัลกุรอานแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ พวกเรา ได้ยินอัลกุรอานเนอะเข้าหูซ้ายเอาหูขวาเข้าหูขวาเอาหูซ้าย ไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกรู้สาอย่าว่าแต่ได้ยินนะอ่านอยู่เนี่ย มือนึงก็จับโทรศัพท์เลื่อน เพราะอะไรพี่น้องเพราะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานทำไมพี่น้องเพราะเราไม่เข้าใจ เพราะเราไม่เข้าใจสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานและนี่แหละคือสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เรานั้นไม่มีอีมานต่ออัลลอฮ์และอัลกุรอานที่แท้จริงเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเราไม่มีความรู้สองเราไม่มีความเข้าใจและประการที่สำคัญที่สุดคือการที่หัวใจของเรานั้นมี โรค มีสนิม แล้วสนิมมันมาจากไหนพี่น้องสนิมมันมาจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในกุรอานบอกว่าอิซาตุตลาอะลัยฮิอายาตุนากอละอาซาตีรุลอาวลีนเมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นให้แก่เขาเนี่ย สัญญาณต่างๆของเราถูกอ่านขึ้นเนี่ยพอเขาบอกว่าโอ้นี่มันนิยายปรัมปรา ไม่ได้อีมานไม่ได้ศรัทธาไม่ได้แยแสต่อสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่ากัลลาไม่ใช่แบบนั้นบันรอนะอะลากุลูบิฮิมมากานูยักซิบูนอัลลอฮ์บอกแต่ปัญหาที่พวกเจ้าไม่เข้าใจอัลกุรอานไม่มีอีมานไม่รับทางนำจากอัลกุรอานเพราะรอนคืออะไรพี่น้องรอนคือสนิมที่มันเกาะกินหัวใจของเราและมันเป็นผลมาจากไหนจากความผิดที่เรากระทำนั่นแหละท่านรอซูลจึงบอกว่าหัวใจของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม เวลาที่เราทำความผิดเนี่ย มันจะมีจุด ดำๆเกิดขึ้นพอเราทำความผิดหัวใจก็จะมีจุดสีดำจุดสีดำจุดสีดำจนกระทั่งว่าหัวใจดำสนิท ใช่ไหมพอทำความผิดมากๆสนิมเนี่ยคือความผิดที่เกาะกินหัวใจของเรามันก็จะคอยบดบังหัวใจของเราจากทางนำจากอัลกุรอานคอยบดบังหัวใจของเราจากการอีมานและพอทำผิดมากๆพี่น้องนึกสภาพดูหัวใจเป็นแบบนี้พอทำผิด หัวใจห่อมาเรื่อยๆพอผิดปุ๊บห่อมาเรื่อยๆผิดปุ๊บห่อมาเรื่อยๆสุดท้ายเป็นแบบนี้แปลว่าถูกปิดสนิท ถูกปิดสนิทเมื่อสุดท้ายแล้วอ่านกุรอานก็อ่านไปเถอะได้ยินก็ได้ยินไปเถอะเตือนก็เตือนไปเถอะไม่รู้สึกรู้สาทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะหัวใจถูกปิดแล้วเพราะความผิดที่เรากระทำฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับพี่น้องนักดูเราละหมาดวันหนึ่งเนี่ย17 รอกะอะห์เนี่ยเราอ่านฟาติฮะห์เนี่ยถามว่าเราเข้าใจไหม เราเข้าใจไหมพี่น้องความหมายเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสั่งอะไรเราเข้าใจไหมละหมาดที่เราอ่านเนี่ยดูอาอิสติฟตาห์เนี่ย ตั้งแต่เริ่มเนี่ยอิริยาบถทุกๆอิริยาบถซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาร็อบบิฆฟิรลีหรือแม้แต่การอ่านดุอาในตะชะฮุดเนี่ยเราเข้าใจไหมพี่น้อง แล้วหากว่าเราไม่เข้าใจแล้วเราจะได้ประโยชน์ตรงไหนพี่น้อง ใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่ที่ดุอาของเราจะถูกตอบรับเพราะเราพูดเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ใช่ไหมครับเหมือนเด็กตัวเล็กๆนะเขาท่องได้ แต่ความเข้าใจของเขายังไม่มี แล้วเราขนาดนี้ความเข้าใจของเราไม่มีแล้วเวลาที่เราสรรเสริญอัลลอฮ์เราจะสรรเสริญพระองค์มาจากหัวใจของเราได้ยังไงพี่น้องแล้วเวลาที่เราขอดุอาจากอัลลอฮ์เราจะเป็นดุอาที่ขอมาจากหัวใจของเราได้ยังไงครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาตัวของเราให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนโดยเหตุนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านกล่าวบอกว่าไกฟะบิกุม ไกฟะบิกุมพวกท่านทั้งหลายจะเป็นยังไงอิซากาซุรอกุรออุกุมวะกัลละฟุกฮาอุกุมเมื่อคนส่วนมากในหมู่พวกท่านคือคนที่อ่านอย่างเดียวอ่านแต่คำ แต่ปรากฏว่าคนส่วนน้อยในหมู่พวกท่านนะจะเป็นคนที่มีความเข้าใจในศาสนาในอัลกุรอานฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในยุคสมัยนั้นมันจะเป็นกันแบบไหนพี่น้องฉะนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับอัลกุรอานให้ความสำคัญกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหาความรู้หาความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้รับทางนำที่ถูกต้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นนี่คือส่วนแรกส่วนที่สองจะเป็นน้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่เราได้ให้ ความรู้ในเรื่องของพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปกันถึง15ใช่ไหมครับ15พระนามแล้ว ทบทวนสิครับ1อัลลอฮ์2อัลอิลาห์3อัลร็อบ4อัลเราะห์มาน5อัลเราะฮีม6อัลฮัย7อัลกอยยูม8อัลวาฮิด9อัลอะฮัด10อัลศอมัด11อัลอวัลอัลอาคิรอัลซอฮิรอัลบาตินและ15อัลมันนานใช่ไหมครับ15ชื่อแล้ววันนี้มีอีกชื่อหนึ่งพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีชื่อว่าซุลญะลาลิวัลอิกรอม ซุลญะลาลิวัลอิกรอมแปลว่าอะไรพี่น้องซูเนี่ยแปลว่าผู้ที่เป็นเจ้าของ ซูเวลาที่เราพูดบอกว่า คนคนนี้ซูมาลินแปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีสตังค์ คนคนนี้ซูอิลมินคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ใช่ไหมครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระนามว่าซุลญะลาลิวัลอิกรอมฉะนั้นชื่อนี้หมายถึงพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งดุลญะลานพระองค์ผู้ทรงสูงส่งวัลอิกรอมพระองค์คือผู้ทรงเกียรติฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาทรงมีลักษณะเช่นนี้มีพระนามและลักษณะเช่นนี้พระองค์คือผู้ที่สมควรที่เราจะต้องให้ความสูงส่งกับพระองค์ ใช่ไหมเราจะต้องให้ความสูงส่งกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่สูงส่งตามสิ่งที่ผมได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานตามสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ในหะดีษของท่านรอซูลและคำว่าสูงส่งที่นี้หมายถึงอะไรสูงส่งทั้งซาต ของอัลลอฮ์แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เหนือบัลลังก์สูงส่งทั้งคุณลักษณะแปลว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์ตะอาลาทุกคุณลักษณะสูงส่งสูงส่งทั้งกอฮารอำนาจของอัลลอฮ์ตะอาลาสูงส่งที่สุดฉะนั้นหากว่าเราจะบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ร่วมกับเราในดุนยาเนี่ยเรียกว่าทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาสูงส่งไหมไม่ใช่แล้วก็เราทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาดึงอัลลอฮ์ตะอาลามาอยู่ร่วมกับเราไม่ถูกต้องฉะนั้นดุลญะลาลแปลว่าผู้ทรงสูงส่งฉะนั้นเราจะต้องให้ความสูงส่งกับอัลลอฮ์วัลอิกรอมพระองค์คือผู้ที่เราจะต้องให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นถ้าเป็นน้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับชื่อนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอาลิซู บิยาดันจาลาลิวัลอิกรอมท่านรอซูลบอกว่าเวลาที่พวกท่านขอดุอาเนี่ยจงเรียกอัลลอฮ์และจงขออัลลอฮ์ด้วยกับการเรียกพระองค์ว่ายาซันจาลาลิวัลอิกรอมให้มากๆอาลิซูแปลว่าจำเป็นจะต้องทำมากๆฉะนั้นเวลาที่เราขอดุอาให้ขอบอกว่ายาซันจาลาลิวัลอิกรอมเรียกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่เราจะขอในสิ่งที่เราอยากจะได้ยาซันจาลาลิวัลอิกรอมยามันนานยาเราะห์มานยาอัรฮัมัรรอฮิมีนซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับดุอาในสิ่งที่เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน